การ์ดงานแต่งหมอปอใบสั่งตายจากไอ้เก่ง นับถอยหลังอีกเพียงห้าวันเท่านั้นที่นางสาวนนทิยาครัวจตุรัสอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหมอปอจะได้สวมชุดเจ้าสาวเข้าพิธีแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอเลือกแล้วว่าจะใช้ชีวิตคู่กันไปจนตายแต่สุดท้ายแล้วหมอปอกลับไม่มีโอกาสที่จะได้สวมชุดเจ้าสาวตามที่ฝันไว้โดยช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อนที่ทำงานสงสัยว่าหมอปอหายไปไม่มาทำงานเหมือนปกติจึงมาตามที่ห้องพักจนได้พบศพหมอปอถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านพักเจ้าหน้าที่ด้านหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยหมู่ห้าตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรโดยเหตุเกิดในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่อาศัยอยู่ในบ้านพักเจ้าหน้าที่ใกล้กับหมอปอได้ยินเสียงดังคล้ายคนจุดประทัดแต่ไม่มีใครเอะใจคิดว่ายางรถสิบล้อระเบิดเพราะจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมทำให้ไม่มีใครช่วยหมอปอได้ทันคล้อยหลังจากที่พบศพเพียงไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนายรณชัยปานชาติหรือเก่งอายุ ยี่สิบหก ปีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งหนึ่งแฟนหนุ่มของหมอปอซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าวที่กำลังจะแต่งงานกับหมอปอในอีกห้าวันข้างหน้ามาสอบปากคำโดยใช้เวลานานหลายชั่วโมงจนสุดท้ายนายรณชัยรับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่าหมอปอด้วยตัวเองชนวนเหตุต้องฆ่ามาจากนายเก่งคบซ้อนกับสาว ยี่สิบสาม เอาไว้อีกคนมาได้พักใหญ่ซึ่งสาวคนนี้มีฐานะดีดูแลนายเก่งได้แต่หมอปอจับได้ว่าคบซ้อนและเคยบุกไปต่อว่าทั้งคู่หลายครั้งรวมทั้งเคยโพสต์เฟซบุ๊กระบายความในใจถึงเรื่องปัญหาชีวิตคู่แต่หมอปอยังยืนยันที่จะแต่งงานกับนายเก่งเพราะความรักเมื่อหมอปอไม่ยอมเลิกและยืนยันที่จะแต่งงานขณะที่นายเก่งเองก็เลือกที่จะไม่ยอมเลิกกับกิ๊กสาวเศรษฐีทางออกของนายเก่งคือการเลือกที่จะจบชีวิตหมอปอด้วยความโหดเหี้ยมและหลังจากลงมือแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะถูกจับได้ในที่สุดจึงไม่ผิดนักที่จะบอกว่าการแต่งงานของทั้งคู่คือชนวนสั่งตายที่หมอปอไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าการที่เธอไม่ยอมยกเลิกการแต่งงานจะทำให้เธอต้องจบชีวิตแบบนี้คดีสะเทือนขวัญนายรณชัยปานชาติหรือไอ้เก่งว่าที่เจ้าบ่าวสวมหมวกไอ้โม่งไหมพรมใช้ปืนลูกซองสั้นบุกยิงนางสาวนนทิยาครัวจตุรัสอายุ ยี่สิบห้า ปีว่าที่เจ้าสาวหรือหมอปอเจ้าพนักงานทันตกรรมสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยขาบ้านพักข้าราชการเมื่อกลางดึกวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยร่วมมือวางแผนกับกิ๊กสาวนางสาวนฤมลช่วยสมบัติทั้งที่มีกำหนดจะแต่งงานอีกห้าวันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ ในที่สุดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลได้พิพากษาตัดสินให้นายรณชัยจำเลยที่หนึ่งและนางสาวนฤมลจำเลยที่สองกระทำความผิดโดยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนโดยให้โทษประหารชีวิตแต่เนื่องจากทั้งสองยอมรับข้อกล่าวหาและให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีศาลจึงลดหย่อนโทษให้เป็นจำคุกตลอดชีวิตซึ่งทำให้ครอบครัวหมอปอรู้สึกดีใจกับคำตัดสินแม้โทษไม่ถึงประหารชีวิตก็ตามแต่ทำให้ทั้งสองได้ชดใช้กรรมที่ก่อพร้อมจะเรียกสินไหมทดแทนในส่วนเงินเดือนของหมอปอจำนวนเจ็ดล้านบาทและจัดงานแต่งอีก เก้าแสน บาทย้อนเหตุการณ์เมื่อเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กำลังย่างเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไอ้เก่งว่าที่เจ้าบ่าวซึ่งเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวนมาพร้อมกับนางสาวนฤมลกิ๊กสาวทำหน้าที่ขับรถมาส่งและจอดข้างบ้านพักหมอปอตั้งอยู่ภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยจากนั้นไอ้เก่งได้นำปืนที่กิ๊กสาวหามาให้ติดตัวมาด้วยโดยสวมถุงมือดำสวมหมวกไหมพรมคลุมหน้าเดินวนรอบบ้านพักหมอปอเพื่อดูลาดเลาก่อนเข้ามาปิดสวิตช์ไฟฟ้าบริเวณห้องครัวใช้มือดันกล้องวงจรปิดหน้าบ้านพักให้กล้องเงยขึ้นแล้วงัดหน้าต่างเข้าไปในบ้านขึ้นไปบนชั้นสองพบหมอปอนอนหลับอยู่ในห้องโดยไม่ได้ปิดประตูกระทั่งหมอปอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเดินเข้ามาหาไอ้เก่งและทันใดนั้นไอ้เก่งมีอาการสติแตกได้ลั่นไกปืนยิงหมอปอล้มลงบนที่นอนเสียชีวิตก่อนรีบวิ่งหนีไปขึ้นรถที่กิ๊กสาวจอดรออยู่นำปืนไปทิ้งในแม่น้ำและขับรถกลับถึงบ้านเวลาประมาณตีสามจากนั้นไอ้เก่งพยายามสร้างหลักฐานเหมือนว่าอยู่ที่ห้องมีการส่งข้อความทางไลน์ขอโทษนะหลับเพิ่งตื่นไปหาหมอปอเท่านั้นยังไม่พอในเช้าวันรุ่งขึ้นยังทำทีโทรหาหมอปอแต่ท้ายที่สุดตำรวจได้นำตัวมาสอบปากคำนานหลายชั่วโมงจนยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือสังหารว่าที่เจ้าสาวเพราะยอมจำนนต่อหลักฐานเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ขณะลงมือฆ่าถูกพบในบ้านพักของไอ้เก่งพร้อมนำตัวกิ๊กสาวมาสอบปากคำด้วยเช่นกันซึ่งรวมกันวางแผนก่อเหตุมีการจัดหาปืนมาให้ก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งอาทิตย์ส่วนปมการสังหารนั้นเริ่มจากหมอปอจับได้ว่าไอ้เก่งแอบไปมีกิ๊กกับคนที่ทำงานเดียวกันมีการคบหากันมาหนึ่งปีจนมีปากเสียงทะเลาะบ่อยครั้งรวมถึงเรื่องเงินทองอีกทั้งไอ้เก่งไม่อยากแต่งงานกับหมอปอจึงก่อเหตุงัดเข้าบ้านพักพยายามค้นหาเงินจำนวน สี่แสน บาทที่หมอปอได้เบิกมาเก็บไว้เพื่อเตรียมใช้จ่ายในงานแต่งงานจนถูกว่าที่เจ้าบ่าวฆ่าตายอีกทั้งสัมพันธ์ของทั้งหมอปอและไอ้เก่งก่อนมาเป็นแฟนกันได้เป็นเพื่อนรักตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมและตลอดที่ผ่านมาครอบครัวหมอปอช่วยเหลือไอ้เก่งเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนจนเรียนจบและสอบเข้าทำงานเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีการคบหาหมอปอเป็นแฟนระยะเวลาหกปีจนตกลงจะแต่งงานกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ ท้ายสุดจากงานวิวาห์วันแห่งความสุขที่กำหนดจะมีขึ้นกลายเป็นโศกนาฏกรรมจากปมรักสามเศร้าหมอปอถูกว่าที่เจ้าบ่าวฆ่าตายก่อนงานแต่งห้าวันจนไอ้เก่งและกิ๊กสาวถูกจับกุมศาลพิพากษาประหารชีวิตทั้งคู่และลดหย่อนโทษให้เป็นจำคุกตลอดชีวิตเนื่องจากมีการยอมรับข้อกล่าวหาถือว่าได้ชดใช้กรรมกันไปในคุกกับสิ่งที่ก่อกับหมอปอต้องมาเสียชีวิตด้วยน้ำมือคนรักผู้ไม่ซื่อสัตย์โดยสิ่งที่ตำรวจสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างรวดเร็วหนึ่งในข้อพิรุธที่ชุดสอบสวนได้มาคือหลังจากมีคนไปพบศพหมอปอตำรวจได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับนายเก่งว่ารู้เรื่องแล้วหรือยังเจ้าตัวตอบกลับมาว่ารู้แล้วเพิ่งรู้เรื่องเมื่อสักครู่กำลังจะแต่งตัวไปดูพอดีแต่กลับตรงข้ามกับในเฟซบุ๊กส่วนตัวที่โพสต์ความรู้สึกไว้รวมสามแคปชั่นระบุว่าขอร้องล่ะอย่าแกล้งกันแบบนี้ได้ไหมช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้มันเป็นแค่ฝันไปใช่ไหมตอนนี้ผมไม่พร้อมจะเล่าอะไรนะครับขอบคุณมากที่ถามข่าวกันเข้ามาตอนนี้ผมเองก็อ่อนแอมากและคิดถึงอ้วนนะรอเขาก่อนอีกไม่นานคงได้พบกันซึ่งทุกโพสต์เกิดขึ้นคาบเกี่ยวในช่วงที่พบศพหมอปอโดยเฉพาะโพสต์แรกสำคัญที่สุดเพราะโพสต์ไว้นานที่สุดลักษณะเหมือนจะทราบเรื่องตั้งนานหลายชั่วโมงแล้วแต่พอตำรวจโทรไปสอบถามตอนที่เป็นข่าวเจ้าตัวกลับตอบว่าเพิ่งรู้เรื่องทำให้ชุดสืบสวนจับพิรุธตรงจุดนี้นอกจากนี้ยังมีจับผิดอีกสองเรื่องคือนายเก่งพยายามโทรไปสอบถามครอบครัวหมอปอหลายครั้งทวงถามเรื่องทองหนักสิบบาทที่ผู้ตายสวมใส่คล้ายตั้งใจจะให้ไขว้เขวเป็นคดีชิงทรัพย์แต่ครอบครัวยืนยันว่าหมอปอไม่เคยมีทองหนักสิบบาทแต่อย่างใด ทั้งนี้นายเชาครัวจตุรัสอายุห้าสิบสี่ปีนางสาวสมศรีครัวจตุรัสอายุห้าสิบเอ็ดปีพ่อแม่ของหมอปอยังได้นำจดหมายของนายเก่งซึ่งฝากมากับพนักงานสอบสวนมาเปิดเผยโดยใจความของจดหมายระบุว่าผมต้องขอโทษพ่อกับแม่พี่แปรด้วยที่ได้ทำแบบนี้ลึกๆแล้วผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้ไม่มีใครอยากเป็นคนเลวไม่มีใครอยากติดคุกเลยครับผมกับปอมีปัญหากันหลายอย่างไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงอื่นแต่มันมีเรื่องเงินเรื่องการไม่เข้าใจกันเพราะพ่อกับแม่ก็คงรู้ดีว่านิสัยส่วนตัวของน้องปอเป็นแบบไหนเวลามีอะไรก็ไม่เคยบอกคนที่บ้านเลยปอมีอคติกับคนที่บ้านผมอยู่ด้วยกันก็เข้ากันไม่ได้เลยผมโดนทุบตีตลอดแต่เรื่องดีๆปอก็มีเยอะปอไม่เคยนอกใจผมเลยไม่เคยคบใครแต่เรื่องความใจร้อนปอใจร้อนมากพ่อกับแม่ถามเพื่อนๆได้เลยถามพี่เดือนน้องกิฟได้เลยว่าทะเลาะกันบ่อยแค่ไหน แล้วเวลาทะเลาะกันมีแต่ปอที่เสียงดังอยู่ตลอดเวลา ปัญหามันเยอะมากผมอึดอัดไปหมดผมรักพ่อกับแม่ครับและผมต้องขอโทษพ่อกับแม่ด้วยผมสำนึกผิดแล้วผมต้องขอโทษจากใจจริงว่าผมผิดไปแล้วพ่อกับแม่ไม่ต้องยกโทษให้ผมก็ได้ครับอย่างไรก็ตามหลังอ่านจดหมายฉบับดังกล่าวพ่อแม่ของหมอปอก็บอกว่าเชื่อถือไม่ได้เพราะรู้ว่าปอเคยโดนทำร้ายร่างกายมาหลายครั้งแต่ก็ยังรักไอ้เก่งมากถ้าไอ้เก่งไม่รักหมอปอก็น่าจะบอกกันเรื่องยกเลิกการแต่งงานก็แค่อับอายเท่านั้นแต่ไม่ควรลงมือสังหารหมอปอ